คุมเลย ดึงขึ้นไป เดี๋ยว เดี๋ยวช้าๆ ระวังมันติด
ผมไอ้นี่นั่นนะ
คุมให้หมดเนี่ยค่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดึง ค่อยๆจับ
คือพี่ออสของแม่ก็มองเห็นอยู่
คุมไว้ถึงท้าย
เห็นไหมนะ
เก็บชายให้หมด ปีเก็บตรงชาย ให้เข้ามุม
คือยังไง
อย่างเงี้ยเนี่ย ข้างหน้าข้างหลังอะเก็บให้หมด
ผมไม่เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ให้ฝุ่นเกาะสิ
โหมันเยอะ
ไหน เข้ามุมหมดปะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นู่นสี่ครั้ง
เปลี่ยนเสื้อผ้า